จูนไม่มีแฟนเท่ากับโสด
ใครไม่มีแฟน
เขา
ทำไมไม่มี
ก็เขาไม่มีแฟน สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะก็มาอยู่กับจูนนะคะทุกคนวันนี้นะคะจูนก็มีเรื่องจะมาบอกนะคะทุกคนนั่นก็คือจูนไม่มีแฟน
ไม่มีแฟน
อืมจูนไม่มีแฟนเท่ากับโสดเออฟังกันชัดๆนะคะทุกคนแล้วก็ดูปากชัดๆนะคะทุกคนว่าจูนโสดนะคะทุกคนก็คือไม่มีแฟนนั่นเองนะคะอ่ะทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแฟนจูนหายไปไหนมินหายไปไหนนะคะทุกคนก็คือว่าตอนนี้นะคะจูนเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะทุกคนแล้วก็อามานั่งอยู่ในห้องนี้นะคะเป็นห้องโถงของบ้านนะคะซึ่งมินกับจูนนะคะก็ย้ายออกมานอนข้างนอกก่อนนะคะทุกคนก็ตอนนี้ไอ้มินอาบน้ำอยู่นะคะทุกคน คลิปนี้นะคะจูนขอแอบกระซิบนิดนึงนะคะทุกคนว่าจูนเพิ่งคิดได้แล้วจูนก็ทำเลยนะคะทุกคนก็คือว่าก็เหมือนการแกล้งเมินมันอะนึกออกปะเหมือนว่าบ้านเนี้ยจูนอยู่คนเดียวนึกออกปะเหมือนแบบจูนไม่มีไม่มีแฟนอะอยากให้ทุกคนคิด moment แบบว่าจูนไม่มีแฟนมันเป็นยังไงนะคะจูนก็อยากรู้เหมือนกันถ้าจูนไม่มีแฟนแล้วจูนจะเป็นยังไงนะคะทุกคนเพราะว่าลืมความรู้สึกนั้นไปนานมากๆแล้วนะคะตั้งแต่คบกับไอ้มินนะคะทุกคนแล้วก็แอบแกล้งมานิดนึงนะคะว่าถ้าจูนไม่สนใจมันหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยใช้ชีวิตของจูนไปปกติอะไรเงี้ยแบบว่าเหมือนอยู่คนเดียวอ่ะจะเป็นยังไงนะคะทุกคนตอนนี้นะคะมันก็กำลังอาบน้ำอยู่นะคะทุกคนโอเคจูนมาเปิดคลิปแค่นี้ก่อนละกันนะคะทุกคนและฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จูนนะคะไปถึง สองแสน subscribe เลยนะคะทุกคนโอเคไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงโอเคนะคะตอนนี้นะคะก็อ่าเวลานอนนะคะจูนก็จะแบบว่าลงมากินนงกินน้ำอะไรแบบนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปในครัวกันนะคะเอาน้ำมากินนะคะทุกคนนี่ตู้เย็นนะจ๊ะจูนก็จะเอาน้ำไปหนึ่งขวดนะคะไว้ไปกินอ่าเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนและไอโลมามันก็ออกมาข้างนอกด้วยไงประเด็นตอนเนี้ยอืมโอเคไปอืมปิดประตูเป็นไงคะทุกคนเมื่อกี้เห็นไอ้มินไหมมันกำลังยืนแต่งตัวอยู่มันกำลังจะแต่งตัวมานอนนะคะทุกคน มันมีการแอบมองจูนนิดนึงนะก็เดี๋ยวมารอดูนะถ้ามันถ้ามันแต่งตัวเสร็จอะแล้วจูนจะทำยังไงต่อนะคะทุกคนเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันแต่งตัวเสร็จก่อนแล้วจูนจะแกล้งมันอีกนิดนึงนี่นะคะก็เป็นน้ำที่จูนอ่ะลงไปเอามานะคะทุกคนแล้วจูนก็จะแบบ กินนะจริงๆการอยู่คนเดียวมันก็ดีเหมือนกันนะคะทุกคนแบบเราไม่มีแฟนอะไรเงี้ย
เธอเห็นผงพิเศษปะ
เราไม่มีแฟนอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนมันก็มันก็โอเคนะ
เออ
มันก็แบบดีเลยนะแบบเหมือนเราได้แบบเขาเรียกว่าไงอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้มันก็ประมาณนี้มันก็ มันก็โอเคไง
เห็นผงพิเศษไหม
เฮ้ยอะไรเนี่ย เออคนอยู่คนเดียวคนไม่มีแฟนเธออย่าเพิ่งมาคุยกับเขาเขาคือคนไม่มีแฟนตอนเนี้ย อืม กินน้ำเยอะๆนะทุกคน <coughs> จะตายไหมเนี่ย
จะตายไหมเนี่ย
ชีวิตคนเดียว นอนคนเดียว
อะไรเนี่ย
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยลืมโทรศัพท์
ไปแล้ว อะไรของเธอเนี่ย เปลี่ยนบรรยากาศไง
เฮ้ยเขานอนเขาไม่มีแฟนเขาจะอยู่คนเดียว
ใครไม่มีแฟน
เขา
ทำไมไม่มี
ก็เขาไม่มีแฟน
แล้วหมามั้งเนี่ย
วันนี้เขาไม่มีแฟน
ใครบอก
เขา
เราเลิกกันเหรอ
ไม่ได้เลิกกันแต่วันนี้เขาไม่มีแฟน
ก็คือเราเลิกกันแล้วใช่ไหม
ไม่ได้เลิก
แล้วไม่มีแฟนได้ไง
ก็วันนี้เขาไม่มีแฟน
อะไร
วันนี้เขาไม่มีแฟน ไม่มีแฟนก็คือการต้องมานอนคนเดียวต้องแบบอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ไง ก็คือการไม่มีแฟน เออ คือคนไม่มีแฟนวันนี้ ใช้ชีวิตคนเดียว ทุกคน <laughs> มันเป็นยังไงอะคลิปเนี้ยมันคือยังไงอะมันไม่ได้เมินนะเออเอาจริงๆอะจูนตั้งใจไว้ว่าจูนจะลองแบบเอ้ยเนี่ยจะลองแบบเฮ้ยไม่มีแฟนไม่มีแฟนไม่มีแฟนอะไรเงี้ยแล้วก็คือที่ย้ายที่นอนออกมาก็คือแบบว่าจริงๆอะจะแกล้งไอ้มินด้วยแบบพูดแบบนั้นใส่มันไปหรืออะไรประมาณนี้คือจะแกล้งมันด้วยนะคะทุกคนก็จริงๆอะคอนเทนต์เนี้ยคือแบบว่าจะทำให้มันเป็นคอนเทนต์แบบเอ้ยถ้าถ้าเราไม่มีแฟนหนึ่งวันจะเป็นยังไงนะคะทุกคนแล้วตอนนี้มันได้จังหวะพอดีจูนก็เลยทำนะคะทุกคนก็แอบแกล้งมานิดนึงนะเดี๋ยวรอเราไปข้างนอก <laughs> เรามากลับเข้ามาก่อนนะ มันปิดไฟจูนทุกคน มินมันปิดไฟอะ แล้วคือยังไงอะมันจะปล่อยให้จูนนอนคนเดียวเหรอจูนเชื่อว่าเดี๋ยวมันต้องมาง้อเออเดี๋ยวจูนจะนอนตรงนี้แหละจริงๆคอยดูจูนเชื่อว่ายังไงเดี๋ยวมันต้องกลับมาง้อจูนแน่ๆโอเคเดี๋ยวจูนจะนอนตรงนี้แหละรอจนกว่ามันจะมาง้อจูน
A few moments later.
ทุกคนคะ คือตอนนี้ผ่านไปสองชั่วโมงแล้ว มันยังไม่เข้ามาเลยอะแล้วให้หนูนอนตรงเนี้ยไม่เอา หนูกลัวผี จูนกลัวผีอะ เอาไงดีอะมันไม่มา มันไม่มาง้ออะหรือว่ามันไม่มาตามเลยอะ ทำไงดีอะ เราจะต้องไปปะ เราจะต้องเข้าไปปะในห้องนั้นอะ ก็ต้องเข้าแล้วเนาะ ไป ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วนะ
ไม่ได้หรอกต้องหาให้เจอก่อนสิ นี่ แมวนั่นน่ะมีนิสัยหรือว่าลักษณะพิเศษอะไรบ้างปะ จะว่าไปแล้วอากิระมันต่างจากแมวอื่นตรงที่ร้องเสียงแปลกๆร้อง เอาแบบเนี้ย
ที่รัก
ใช่ไหมใช่แบบนั้นแหละ
ที่รัก ที่รัก
มาจากทางไหนอะ
เฮ้ย
เขามาแล้ว
ไม่มีแฟนไม่ใช่ไง
ข้ามวันแล้วคือมีแฟนได้ เที่ยงคืนแล้ว เขาก็เลยมา เพราะเขาบอกไว้แล้วเขาได้คลิปเขาบอกว่าวันนี้เขาจะไม่มีแฟนแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันเพิ่งสามทุ่ม แต่ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วเข้าได้ เป็นแฟนแล้ว เป็นแฟนแล้ว สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่องมินจูน Style นะคะทุกคนและนี่ก็จูนนะคะส่วนนี้ก็แฟนจูนนะคะทุกคน <laughs> เป็นแฟนกัน อันนี้คือแฟนจูนนะทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะคะจูนบอกกับทุกคนไว้ว่าจูนจะไม่มีแฟนหนึ่งวันนะ แต่ว่ามันผ่านวันมาแล้วก็เลยเป็นแฟนกันเลยตอนนี้
หนึ่งวันก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ก็แค่วันนั้น
ถ้าเธอเริ่มสามทุ่มก็ต้องถึงสามทุ่มอีกหนึ่งวัน
ไม่เอาเขาตั้งกฎไว้ก็คือสามทุ่มคือวันไหนวันนั้นถ้าข้ามวันก็คือ ผ่านแล้ว
เหนื่อยไหม
ทำไม <laughs> ไม่เหนื่อยเหนื่อยอะไรเป็นแฟนกันรักกันเนี่ย ไม่มีแฟนได้ยังไงใช่ไหม ใช่ไหม
โอ้ย
<laughs> เป็นแฟนกันแล้ว เป็นแฟนกันแล้ว โอเคนะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จูนด้วยนะคะทุกคนอันนี้ก็คือคลิปอ่าไม่มีแฟนหนึ่งวันนะคะข้ามวันมาแล้วก็คือเป็นแฟนกันแล้วนะคะทุกคน <laughs> ไปแล้วไม่มีอะไร